สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการทำงานของคำสั่ง call 0123h และ ret นะครับ โดยคำสั่งทั้งสองคำสั่งนี้นะครับ จะเป็นคู่คำสั่งพื้นฐานที่ใช้ในการเรียกฟังก์ชันย่อยนั่นเองครับ โดย call 0123h นะครับ คือการกระโดดไปยังตำแหน่งที่เริ่มต้นของฟังก์ชันย่อย โดยในที่นี้ครับ call 0123h นะครับ ตำแหน่งเริ่มต้นของฟังก์ชันย่อยก็คือ 0123h นั่นเองครับ และจะต้องบันทึกค่าที่ต้องกลับมาด้วยนะครับ ก็คือค่าที่อยู่ตอนนั้น และคำสั่งถัดไปนะครับ ret หรือว่า return นั่นเองครับ ก็คือมีหน้าที่ในการกลับมาจากการทำงานของฟังก์ชันย่อยไปยังจุดที่เคยเรียกฟังก์ชันไว้นะครับ โดยจะเป็นคำสั่งสุดท้ายในฟังก์ชันย่อยนั่นเองครับคำสั่ง ret โดยนะครับ จะขออธิบายเริ่มจาก call ก่อนนะครับ call นะครับ ก็เปรียบเสมือนการที่ค่า PC ครับเข้าไปเก็บไว้ หลังจากนั้นก็ push PC ครับ ก็คือจะไป push 8 บิตบนก่อน แล้วก็ 8 บิตล่างนะครับ ก็คือการเก็บค่า address 8 บิตบนล่างเอาไว้นะครับ ก็คือนะครับเหมือนการบันทึกค่าตำแหน่งที่ต้องกลับมานั่นเองครับ ต่อมาก็คือ jump 0123 นะครับ jump 0123 นะครับ ก็คือเหมือนการกระโดดไปยังตำแหน่งเริ่มต้นของฟังก์ชันย่อยนั่นเองครับ คือกระโดดไปเลย สมมุติว่ามีคำสั่งอยู่ครับ 1 2 3 อะไรประมาณนี้ครับ หลังจากนั้นก็มาคำสั่ง call 0123h นะครับ พอเจอคำสั่งนี้ปุ๊บนะครับ ก็จะโดดมาที่ call 0123h นะครับ สมมุติอันนี้เป็น call 0123h นะครับ ก็จะมาเริ่มต้นทำงานฟังก์ชันย่อยตรงนี้ต่อครับ โดยถ้าสมมุติว่าทำงานฟังก์ชันข้างบนไปเสร็จแล้ว แล้วมาเจอคำสั่ง ret นะครับ หรือว่า return นะครับ ret นะครับ ก็เปรียบเสมือนการ pop pc ครับ ก็คือ pop ค่า pc 8 บิตบน แล้วก็ 8 บิตล่าง ก็คือเอาค่าจาก address นะครับแปะทั้ง 8 บิตบน แล้วก็ 8 บิตล่างที่เก็บไว้ใน stack ออกมาครับ สมมติก็จะมี stack อยู่จะ pop เข้าไปแล้วก็ push ออกมา เอ้ย push เข้าไปแล้วก็ pop ออกมาขออภัยนะครับ โดยนะครับ มันจะไม่ไปชนกับ address bus นะครับ เพราะว่าเราเปิดทางพิเศษโดยการเอาค่ามาจาก PC นะครับทำให้ไม่ชนกับ stack นั่นเองครับ ที่จะผ่าน address แล้วค่อยเอาค่ามาผ่านทาง address bus ไป write ต่อนั่นเองครับ ก็ขอจบการอธิบาย call 0123h และ return หรือว่า ret นั่นเองครับ